สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งค่ะกับรายการ One News at Korat โฟร์ รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครั้งที่ เก้า ค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีดิฉันนางสาวณวรัตน์รัตนศรีวรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ ภายในรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของศึกษานิเทศเพื่อนผู้คิดมิตรคู่โรงเรียน ท่านผู้ชมจะได้พบกับศึกษานิเทศทิติใจรักษา ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาค่ะ ช่วงของตรวจสอบภายในเป็นมิตรเพื่อนคู่คิดให้คำปรึกษาท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณพรทิพย์เปราะจันทึก นักวิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการค่ะ รอบรั้วข่าวโรงเรียนและรอบรั้วข่าวเขตท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูช่อทิพย์อุทโยธา คุณครูโรงเรียนบ้านลาดบัวขาว ตามด้วยการนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศค่ะ จากโรงเรียนบ้านทะเลเสมาประชาสรรค์กลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนิน และช่วงสุดท้ายของรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพบเพื่อนครูโดยท่านดำเนินเพียรค้า สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราในรายการ One News at Korat โฟร์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปแล้วกลับมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ